การเดินทางนับจากนี้ไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ปกติเนี่ยเวลาเดินทางไปไหนต้องมีบัตรประชาชนถูกต้องไหมคะ เพื่อแสดงตัวตนของเรา ถ้าเดินทางไปต่างประเทศก็ต้องมีพาสปอร์ตนะคะ แต่ว่าดูเหมือนว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่สองอย่างนี้ที่เป็นสิ่งจำเป็นอีกต่อไปนะคะ เพราะว่าล่าสุดเองมีการคาดการณ์ว่าวัคซีนพาสปอร์ตอาจเป็นสิ่งที่จำเป็นไม่แพ้กับ Identity ที่เราต้องแสดงตัวตนผ่านบัตรประชาชนหรือว่าพาสปอร์ตปกตินะคะ โดยสถานีโทรทัศน์ ซี เอ็น เอ็น รายงานนะคะว่าตอนนี้เนี่ยหลายบริษัทด้านเทคโนโลยีเนี่ยกำลังเร่งพัฒนาแอปพลิเคชันนะคะเพื่อที่จะให้บุคคลเนี่ยสามารถอัปโหลดข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของโควิด สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจนะคะหรือว่าการฉีดวัคซีนที่ได้รับการรับรองแล้วว่าเป็น negative แบบนี้เป็นต้นหรือแม้แต่การตรวจรักษาต่างๆนะคะเพื่อเป็น digital credential หรือว่าเป็นใบรับรองดิจิทัลที่สามารถเดินทางเข้าไปยังพื้นที่ต่างๆได้ เช่นงานคอนเสิร์ตสนามกีฬาห้างสรรพสินค้าโรงภาพยนตร์อาคารสำนักงานทั่วไปหรือแม้แต่เดินทางไปยังต่างประเทศค่ะรายงานยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่น Common Pass App ของ Common Trust Network ซึ่งเป็นองค์กร Non-Profit Organization ของเจนีวานะคะเขาไปจับมือกับพันธมิตรในหลายสายการบินทีเดียวค่ะ ทั้ง Cathay Pacific JetBlue Lufthansa Swiss Airlines หรือว่า United Airlines แล้วก็ Virgin Atlantic นะคะซึ่งก็รวมถึงระบบสุขภาพของหลายรัฐทั่วสหรัฐด้วย เพื่อที่จะรับรองการใช้งานแอปพลิเคชัน โดยผู้ใช้เนี่ยสามารถอัปโหลดข้อมูลการตรวจโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นผลการตรวจแล้วก็การยืนยันนะคะว่าตนได้รับการฉีดวัคซีนแล้วหรือไม่ เพื่อแสดงต่อเจ้าหน้าที่ก่อนจะเดินทางเข้าสู่สถานที่ต่างๆเป็นต้น นอกจากนี้นะคะยังมีการพัฒนาวัคซีนพาสปอร์ตในอีกหลายรูปแบบแล้วก็อีกหลายองค์กรด้วยกันนะคะเรื่องนี้หลายคนบอกว่าอาจจะเป็นมิติใหม่ของการเดินทางหรือว่าการเข้าสู่สถานที่ต่างๆแต่อีกมิติหนึ่งก็มีคำเตือนนะคะบอกว่าสิ่งสำคัญคือนอกเหนือจากเรื่องของการแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วก็แสดงว่าตนปลอดภัยก่อนจะเดินทางไปสถานที่นั้นแต่ก็ต้องระวังด้วยนะคะว่าการปกป้องข้อมูลส่วนตัวนะคะหรือว่าเรื่องของ privacy ก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเพราะว่าข้อมูลเหล่านี้เมื่อกลายเป็นสาธารณะสามารถ track ได้ว่าเราเดินทางไปที่ไหนอย่างไรมาบ้างสุดท้ายก็อาจจะทำให้กลุ่มมิจฉาชีพไม่หวังดีแล้วก็กลายเป็นการติดตามนะคะสำหรับคนที่อาจจะกลายเป็นเหยื่อได้ด้วยเหมือนกันนะคะซึ่งการสะกดรอยตามดังกล่าวก็อาจจะสร้างความเสี่ยงให้กับคนที่ใช้แอปพลิเคชันเหล่านี้ด้วยนะคะซึ่งก็เป็นดาบสองคมที่เราต้องเรียนรู้ไว้ในโลกของดิจิทัลนะคะเพราะว่า Cyber Security ก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ